สวัสดีครับ วันนี้มีของกินด้วยนะ คุณชิชิบะอวดก่อนวันนี้มีของกิน วันนี้มีของกินด้วย ได้เยอะด้วยของกินเต็มเลย สวัสดีครับ วันนี้หยุดงานกันยังอ่ะ มี หนังไก่ทอด นี่ นี่ เป็นไฟราย
มีโค้ดใหม่ไหมครับ
ไม่มีครับ แล้วก็สุดท้ายอึ๊บ มี อะไรวะ เขาบอกซูชิทอด ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า นี่ พอดีวันนี้มารับจ็อบ มีคนบอกว่า ช่วยผ่านหอสามร้อยให้หน่อยครับ
หิว หิว
ก็เลยว่าวันนี้จะมาเล่นกันยาวๆเลย อันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี พี่นะ ไอ ดี ของคนในกิลด์เขาบอกว่า เฮ้ย ช่วยหน่อย หอสามร้อยพี่เลยจัดให้ วันนี้เลยจะมาตะรอนหอสามร้อยแบบรัวๆ หิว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 พี่กำลังคิดอยู่เว้ย ถ้าพี่กินมือต้องเปื้อนเว้ย พี่ต้องกินยังไงวะให้มือมันไม่เปื้อนวะ How to วะ How to กินแบบโดย โดยที่มือไม่เปื้อนวะ
เจริญพรโยมเช่
สวัสดีครับ อ้าวบวชแล้วเหรอ เจริญพร โอ้ อวดของกินให้กับพระ นี่มันมันผิดไหมวะ
ใช่แล้ว
อ๋อบวชแล้ว เอาไอดีมา เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นให้
ได้เลย สายฟรีโอ เจ็ดเค ตัวแรกควรเอาอะไรครับ
เออพี่ว่าไพ่เปล่าวะพี่รู้สึกไพ่เป็นตัวที่ใครก็เล่นได้ว่ะไม่รู้ว่าพี่พี่ยังไม่เห็นรีวิวอีกสองตัวเลยไม่กล้าพูดอ่ะพี่ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะอืมก็เลยตอบไม่ถูก
โยมลิง ซี สอง ใส่ไรหรอ มีเรียลงหอได้ไหมครับ
ใส่ของแท้งครับของอึดๆลด damage ได้ครับมีเรียเก่งมากเก่งเลย
No more mercy.
ตอนนี้ใส่เซตบล็อกโจมสองลดเสียหายสองบลอนหนึ่งร้อย
ประมาณนั้นแหละครับ เขาบอกว่าให้ใส่ของประมาณประมาณใครนะประมาณประมาณทรูธอะครับ
สวัสดีครับ ดีครับพี่
สวัสดีครับ Santa told me
รอดูก่อนว่าจะได้มีเลียหรือเกล ถ้าเกลลิงไปต่อ ซี หก ถ้ามีเลียก็เฟย
มีเลียก็เฟยเฟยไหนวะเฟยคือใครอ๋อเฟยเฟยอาจจะไปได้อย่างนี้เดี๋ยวขอลุยด่านก่อนเขาบอกว่าลุยด่านพวกนี้แอบ
เฟย่า